ส่วนราชการในจังหวัดลพบุรีนะครับจัดกิจกรรมบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารและขับเคลื่อนโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันครับ ที่ลานกิจกรรมณศาลากลางจังหวัดลพบุรีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่ของส่วนราชการนะครับที่อยู่ในศาลากลางจังหวัดร่วมแรงร่วมใจกันปรับปรุงดูแลแปลงผักถอนหญ้ารดน้ำและก่อแปลงเพื่อเตรียมพร้อมที่จะปลูกผักใหม่ในกิจกรรมบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะครับเพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารและขับเคลื่อนโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันครับทางนี้จังหวัดลพบุรีได้ดำเนินการขับเคลื่อนตามโครงการเสริมสร้างความมั่นคงด้านอาหารน้อมนำแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะครับในทุกครัวเรือนและก็จะขยายผลไปยังโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันในพื้นที่ของศาลากลางจังหวัดลพบุรีนะครับโดยจังหวัดก็จะแบ่งพื้นที่แปลงผักนะครับเพื่อให้หน่วยงานได้ร่วมกันรับผิดชอบพื้นที่ก่อนการปลูกระหว่างปลูกและการดูแลรักษาหลังการปลูกไม้ผลและพืชผักให้เจริญเติบโตเกิดความยั่งยืนและต่อเนื่องโดยผักสวนครัวที่นำมาปลูกนะครับอาทิตะไคร้ฟักทองถั่วฝักยาวมะละกอมะเขือยาวมะเขือเปราะพริกชี้ฟ้าสะระแหน่นะครับมะนาวชะพลูผักชีฝรั่งมีพริกหยวกผักบุ้งยี่รา ผักปลังแดงกะเพราแดงกระเจี๊ยบเขียวนะครับวอเตอร์เคลสเคลแคร์เป็นต้นนะครับ